วุ้นเส้นนะคะก็คือจัดเป็นแป้งปลอดโปรตีนนะคะวุ้นเส้นของเราในวันนี้นะคะมีสีฟ้าสดใสน่ารักมากๆเลยเพราะว่ามีการนำไปย้อมกับสีอัญชันนะคะซึ่งเป็นสีธรรมชาติค่ะ
Kitchen อนามัย
สวัสดีค่ะพบกับรายการ Kitchen อนามัยนะคะรายการที่จะพาทุกท่านไปมีสุขภาพที่ดีด้วยกันนะคะวันนี้นะคะขอนำเสนอในเมนูยำวุ้นเส้นไข่ขาวค่ะเหมาะมากๆเลยสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะทำง่ายอร่อยด้วยนะคะแต่ก่อนอื่นที่จะปรุงประกอบอาหารทุกครั้งนะคะอย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ วัตถุดิบในวันนี้นะคะ มี วุ้นเส้น ไข่ขาว เห็ดหูหนู ต้นหอมผักชี น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาลปี๊บหอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูซอยค่ะ เมื่อเตรียมวัตถุดิบครบแล้วนะคะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะทำน้ำยำก่อน นำน้ำมะนาว น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะผสมให้เข้ากัน ซึ่งในการปรุงอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคไตนะคะ จะใช้น้ำปลาปริมาณไม่มากนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่า ใช้น้ำปลาปริมาณมากหรือว่าใช้เครื่องปรุงที่มีโซเดียมสูงนะคะไตจะทำงานหนักขึ้นค่ะ เมื่อส่วนผสมทั้งสามอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เติม พริกขี้หนูแล้วก็หอมแดงซอยลงไปค่ะ คลุกให้เข้ากันนะคะแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ โอเค เมื่อผสมน้ำยำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไป นำวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นนะคะก็คือจัดเป็นแป้งปลอดโปรตีนนะคะแป้งปลอดโปรตีนก็คือแป้งที่ให้เฉพาะคาร์โบไฮเดรตนะคะไม่มีโปรตีนปนเลยซึ่ง ตัววุ้นเส้นนะคะตัวเนี้ยเหมาะกับผู้ป่วยโรคไตนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคไตในระยะที่ยังไม่ได้ฟอกไตนะคะที่จำเป็นจะต้องจำกัดปริมาณการทานโปรตีนนะคะโดยที่โปรตีนของเรานะคะวันหนึ่งก็มีปริมาณจำกัดแล้วนะคะควรจะต้องเป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดีด้วยนะคะซึ่งในวันนี้เราจะใช้ไข่ขาวค่ะ ตามด้วยเห็ดหูหนูที่ลวกไว้แล้วค่ะ เสร็จแล้วก็นำน้ำยำที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เทลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ซึ่งวุ้นเส้นของเราในวันนี้นะคะ มีสีฟ้าสดใสน่ารักมากๆเลย เพราะว่ามีการนำไปย้อมกับสีอัญชันนะคะ ซึ่งเป็นสีธรรมชาติค่ะ เนี่ยพอเขา โดนกรดนะคะ ที่ได้จากน้ำมะนาวก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะคะ ช่วยทำให้อาหารมีหน้าตาน่าทานมากขึ้นนะคะ มีสีสันสดใสมากขึ้น เติมต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ ลงไปเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เท่านี้เองก็จะได้ยำวุ้นเส้นไข่ขาวนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูยำวุ้นเส้นไข่ขาวทำตามกันได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ผู้ป่วยที่ไม่ได้เป็นโรคไตก็สามารถทานได้นะคะ เหมาะกับวันสบายๆ อิ่มท้องได้ง่ายๆ ไขมันไม่สูงค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการ Kitchen อนามัยขอลาไปก่อน สำหรับในคลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร รอติดตามกันได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe บอกต่อคนที่คุณรักและห่วงใย สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย